สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนนะครับ เป็นไงบ้างเนาะฝนตกกันหรือเปล่านะครับ อยู่ที่ค่ายนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ค่ายจ่าอาร์ตฝนตกเพิ่งเสร็จเลย เย็นสบายมากเลย บรรยากาศ ดีนะพายุไม่เข้า เปียกกันละนาวเลย เย็นสบายนะครับ ฝนตกมาใหม่ๆ ก็เลยออกมา พาชมบรรยากาศฝนตกนะครับ บางพื้นที่นี่ ได้ข่าวว่าน้ำท่วมด้วยนะครับ มา มากินข้าวน้ำกันบันที่นี่ ข้าวเย็นนะครับ แวะตลาดมา ได้ ปิ้งตับนะครับ แล้วก็ทีเด็ดไก่ใต้น้ำกับแจ่ว กินแล้วแรงเลยนะครับมื้อนี้ กินเสร็จเลยเพราะฝนตก ดีนะครับ เราไปตลาดช่วงที่ ช่วงที่ฝน ฝนหยุดแล้ว มา มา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  กินข้าวน้ำกันเด้อ เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับอาร์ตด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ก็ยังดีนะครับ มา มาบอกไลค์ย่ายหาง เดี๋ยวมาพี่น้อง เดี๋ยว มา มากันเลย เตรียมแนวกินก่อนบานแนวกินแรง กินแล้วเราจะได้ เตรียมตัวทำงานพรุ่งนี้ลุยงานต่อนะครับ พรุ่งนี้ ใส่ เสื้อเหลืองในมือนะ พรุ่งนี้ อีกไม่กี่สัปดาห์นะครับ อีก วันสองวัน อาจจะได้ลงพื้นที่ตรวจงานอีกแล้วนะครับ รู้สึกว่าเจ้านายใหญ่จะมาตรวจงาน ช่วงฝนตกนะครับ ว่าการทำงานได้ มีประสิทธิภาพหรือเปล่า แล้วอีกสองอาทิตย์ เราก็ฉีได้กลับอุบลแล้วนะครับ สิได้กลับไปเบิ่งแฮเทียนอุบลเลยเด้อบานนี่ เรียนเชิญนะครับ FC ทุกคนเลยนะครับ ไปร่วมสนุกไปร่วมกิจกรรม ไปร่วมทำบุญ ที่จังหวัดอุบลนะครับ ไปเบิ่งแฮเทียนนะครับ แห่เทียนเข้าพรรษา นี่ เจียว เป็นเจียวพริกสดนะครับ พวพว ได้การ อ่า คิดอยาก แต่เขาบ่มีลวกผักไหม เขาไม่มีลวกผักนะ เพีย ถ้ามีลวกผักนี่ได้การเลย มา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  อันนี้ก็ยังโคเล่โคเล่กัน ไก่ใต้น้ำ เราไม่ได้โชว์ฝีมือเลยเดี๋ยวนี้ไม่ได้มีเวลาเลย ซื้อสำเร็จอย่างเดียวตอนนี้นะครับ ซื้อสำเร็จอย่างเดียวเลย ไม่ค่อยได้มีเวลาทำเลย ร้านนี้เป็นร้านใหม่ไม่เคยกินเลย เดี๋ยวจะลองดู ว่าแกทำ ฝีมือเป็นไงบ้าง ถ้าโอเคก็ได้ร่วมงานกัน อีก ถ้าไม่โอเคก็ <laughs> เปลี่ยนร้าน ซื้อร้านใหม่ตัว อุดหนุนกันไป นะครับ แต่เขาขายถูกนะครับ สามสิบบาท สามสิบ สามสิบบาทนี่นะครับกับข้าว นี่ อันนี้เป็นตับ แต่สีสันบ่เป็นตะเพ็ดเลยเนาะ กับเจียวนี่ กับเจียวกับเจียว เอาบวงกัน ใส่ซอสสดน้ำ กินแล้วแรง ถือว่าใช้ได้นะครับแต่เค็มไปนิดนึง มาเด้อ คุณแม่คุณพ่อ พี่พี่ป้าป้านาอา ข้าวน้ำกันนะครับ อืม นะครับ เดี๋ยว โอเคอยู่ และจำไม่เหมือน เบิดเท่านั้น เอาแล้วหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ หนึ่งตับ ฝนตกยุงก็เยอะอ่ะ ระวังไข้เลือดออกด้วยเด้อพี่น้อง เด็กน้อยอ่ะส่วนมากจะเป็น ไม่มีคนไล่ นี่เห็นรถจ่าเอ็มขับมาแล้ว นะครับ กลับเข้ามาแล้ว ใจมาจำปาดงเพิ่งถึง เขาจะได้อาบน้ำพักผ่อนแหละ FC เอ้ย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับ ขออนุญาตกินข้าวก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามกด subscribe ให้กับอาร์ตด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ